ย้อนเวลากลับมาในปี 1984 เพื่อสังหารซาร่าคอนเนอร์แม่ของจอห์นคอนเนอร์เพื่อไม่ให้จอห์นคอนเนอร์ได้เกิดมา ส่วนฝ่ายของจอห์นคอนเนอร์ได้ล่วงรู้แผนการ จึงได้ส่งไคลลิสทหารรุ่นน้อง ย้อนเวลากลับมาในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อขัดขวางแผนการของ Skynet 2. Terminator 2 Judgment Day ในปี 1991 10 ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกทาง Skynet ก็ได้ส่งหุ่นล่าสังหารรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า T-1000 กลับมาในปี 1995 เพื่อสังหารจอห์นคอนเนอร์ในวัยเด็ก แต่ทางจอห์นคอนเนอร์ในอนาคตก็รู้แผนการ จึงได้นำเอาหุ่นยนต์รุ่น T-800 ที่จับมาได้มาตั้งโปรแกรมใหม่ และมอบภารกิจให้มาคุ้มครองจอห์นและซาร่าคอนเนอร์และส่งมาในช่วงเวลาเดียวกัน 3. Terminator 3 Rise of the Machine กำเนิดใหม่เครื่องจักรสังหารหนึ่งทศวรรษที่ผ่านไปนับตั้งแต่จอห์นคอนเนอร์ได้ช่วยปกป้องวันสิ้นโลกเอาไว้ได้